แต่วันนี้เราถือว่าจังหวะดีแม่ชีท่านก็ได้มีโอกาสแม่ชีน้อยนะคะเดี๋ยวให้แม่ชีน้อยได้ทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆด้วยเหลือเกินอ่าด้วยด้วยกันแม่ชีน้อยพร้อมยังคะ <laughs> ดูพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนมาลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนเอาละค่ะแล้วก็ออกมาจากวงมาจับมือกับอ่ามาจับมือกันเป็นวงกลมอ้าว
เรายินดีที่พบเจอได้เจอเจอสนทนาคือเวลาอันล้ำค่าพวกเรามาอยู่รวมกันรวมกันเป็นเช่นสังฆามีธรรมะเบิกบานใจร่วมรดน้ำเมล็ดพันธุ์ภายในให้ดวงใจ มีสันติ สวัสดี สังฆา สังฆา สวัสดี ลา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 
เดินค่ะจับมือแล้วก็เดินอ่ะเดินลูกจับมือแล้วก็เดิน อ้าวย่ำขาจับมือกันเป็นวงกลมจับมือแล้วก็เดินจับมือแล้วก็เดินอ้าวจับมือแล้วก็เดิน นะยืนยืน อ่าลุกขึ้นมาอีกรอบนึงโอ้โห กางแขนลูกอ่ะ ลมหายใจเข้า ดูทำตามเลยลูกลมหายใจออก ดังดอกไม้บานไม้ใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำพาอากาศอันบางเบา บางเบา สาธุอ่ะเด็กๆค่ะทั้งหมดลุกขึ้นยืน
ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนานะคะกับ เจ้าภาพนะคะที่ ได้ต้อนรับให้กับคณะแม่ชีน้อยซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพนะคะจากสำนักแม่ชีรัตนไพบูลย์แล้วก็มาแล้วก็ได้สิ่งเรียนรู้ใหม่ๆแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสโอ้โหเป็นมหัศจรรย์อย่างยิ่งเลยได้เจอเด็กๆด้วยก็ขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาท่านเจ้าภาพทุกๆท่านแล้วก็อนุโมทนาเด็กๆด้วยนะลูกโอ้วันนี้ธรรมะจัดสรรได้เจอคณะแม่ชีน้อยเดี๋ยวเราจะรับพร
โรควินิมุตโต จงพ้นจากสัพพโรคทั้งปวงสัพพสันตาภวันติโต จงเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง อนุรั ขันตุเต จงรักษาแห่งท่านทุกเมื่อ